โอ้ขายตะโกเบิ่งก็ว่ามันเท่าไหร่
มา
ไว้ออก แหวกหน้า
ว้า
ฟัง
<laughs>
เอาบิลลี่ไม่ใส่ บิลลี่ บิลลี่บ้าน บิลลี่บิลลี่
เฮ้ยกัดกัน
แล้วก็หลีมันตรงไหน มีของ
ดอกอีหยัง
อาจารย์
ครับมาหาแม่เบิงแล้ว
แอบเดิน เว้นไอ้เกือบไปเสียน้ำเขาแล้ว เออคลาสสิกคนหลัง
เอามันมากัดขาแม่เบิงก่อนหนาแล้ว ว้า
ราคา
ยกัดมือแม่กัดมือแม่ กัดมือแม่ว้าย
เอา ขายหา
กัดมือแม่
ไอ้ขายราคาโอเวอร์
เจ็บมั้
โอ้ยแม่งไอ้ขายแม่งในร้านแล้วไม่ค่อยซื้อดอก เอาสิ
มึงขายแต่ทำไมตัวมันยังอยู่อ่ะ
กันนี่ไง ตัวเดียวมันหายแล้ว
ระวังยุงกัดเด้อลูก
ออกบวก มั่งพูดนะ แล้วก็ค่อยว่ากัน
ครับได้ไหม
แค่นั้นก็พอแล้ว
ครับ เดี๋ยวแม่เอามาเทให้ใหม่เนาะ
เหลือตัวไอ้เท่าใดหรอวะ
ครับหันตัว ครับ ครับ เอารถซาเล้งไปเอาอันบ่ลูก เดี๋ยวแม่ให้พ่อซ่าไปเอามาให้ใหม่เนาะลูกเนาะ
ร้อยสี่
ครับหันตัว
กัน
อย่าไปจับได้ลูก
แม่ แม่
ใส่มาให้แม่จ๋าเบิง อืม
นี่หนอน
ไหน
ได้ทางนี้